สวัสดีครับผมโค้ชจิ๊บ อติกานต์ หนุนภักดีนะฮะมีอาชีพให้คำปรึกษาในด้านความสัมพันธ์ในช่วงโควิดนี้นะฮะผมรู้สึกว่าจะดีไหมถ้าเราสามารถสร้างแรงดึงดูดผ่านสื่อออนไลน์นี่เป็นการประชุมแอดมินของผมซึ่งจะเกิดขึ้นทุกสัปดาห์เรามาดูนะฮะว่าวันนี้จะมีเรื่องราวอะไรแต่ถ้าใครต้องการจะติดต่อนะครับพูดคุยกับผมหรือปรึกษา coaching กับผมสามารถติดต่อมาได้ทางไลน์นี้ครับ มาดูนะฮะจะเกิดอะไรขึ้น
เป็นนักเรียน Miss Boss High Profile
อ่า
เขาก็ลองทำโปรไฟล์ตามที่ CJ แนะนำค่ะ
ครับ
เขาก็แจ้งผลนิดนึงนะคะเขาขอแจ้งผลก่อน มีหลายคนเข้ามาขอ add friend วันละหลายร้อยคนค่ะ
หลายร้อยคนเลยเหรอโอ้โห
แต่ดูแค่โปรไฟล์บางทีก็ดูยากอะค่ะว่าแบบใช่เขาคนนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบยอมยอม
ครับ ครับ ครับ
add ไปก่อนหมายความว่ารับ add ไปก่อนเนี่ยค่ะ
อืมอืมอ่าแล้วเป็นเพื่อนก่อน
ตอนนี้เพื่อน สามพัน กว่าแล้วค่ะ ยอดไลค์รูปดีจัดค่ะ เจ็ดร้อยไลค์ก็มี ทัก inbox มาวันละเป็นสิบค่ะ
อะไรวะ
แต่เขามีคำถามจากที่เรียนนะคะว่าคำถามที่หนึ่งควรตอบ
ใช่ครับ
inbox ทุกคนไหมคะปล่อยคาไว้แทบไม่ได้ตอบ
ครับ
เพราะว่าไม่อยากไปเปิดข้อความดู เกิดเราไม่ตอบเขาจะคิดว่าเราเสียมารยาทหรือเปล่าคะ
คำตอบคือตอบไปเถอะเราตั้งจ่ายเงินเรียนแล้วเพื่อการที่จะได้ดึงดูดคนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเราเข้ามาแล้วแต่ก่อนที่เราจะรู้ว่ามันเป็นกลุ่มเป้าหมายจริงหรือเปล่ามันต้องตอบตอบแล้วค่อยๆกลั่นกรองค่อยๆตัดตัดตกไปงานนี้แหละแต่ต้องตอบ
ข้อสองค่ะ
ครับ
เวลาเพื่อนแท็กมาควรปล่อยโชว์ในไทม์ไลน์ไหมคะ เพื่อนบางคนแท็กเราแบบที่เรายังงงว่าเกี่ยวอะไรกับเรา
อืมอืม
แต่มองว่ามีข้อดีก็คือดูเป็นคนมีเพื่อนเยอะพอเพื่อนแท็ก
ครับครับอืมควรเลือกเพื่อนนะฮะ
ดูเขาเขาก็บอกว่า
ใช่ใช่ใช่
เขาบอกว่าเนี่ยพอมีเพื่อนแท็กมาเนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่าเราอะไม่ใช่สแก scammer เราแบบมีแบบตัวตนจริงๆอะไรเงี้ยแต่ข้อเสียค่ะโพสแท็กดันลงรูปที่เราแบบ
ครับ ครับ มุมไม่สวยเออ
ไม่ได้เอ อ ไทม์ไลน์ดูเลอะเทอะดูเยอะไปหมดค่ะจัดการ
ใช่ ในเฟซใน Facebook มันมีฟังก์ชันที่เวลาคนแท็กมาต้องให้เราอนุญาตก่อนแล้วมันถึงจะขึ้นได้ไง Miss Boss High Profile คือการสร้างโปรไฟล์ถูกไหมคือสร้างโปรไฟล์มันคือการคัดสรรหรือการแบบตกแต่งทุกอย่างที่มันมันให้ชาวโลกได้เห็นตัวตนของเราอะไรเงี้ยควรครับ
ข้อสามค่ะการมียอดไลค์เยอะๆช่วยสร้างแรงดึงดูดไหมคะแล้วถ้าเยอะแบบหลักพันเนี่ยเป้าหมายจะกลัวเราไหมคะตอนนี้ยังไม่เจอใครที่เป็นเป้าหมายเท่าไหร่ค่ะมันดูยากอะค่ะ
ครับ มองว่ามันไม่มันไม่มีผลทางลบนะไม่ว่ายอดไลค์จะเจ็ดร้อยหรือพันก็ปล่อยไปเพราะมันคือธรรมชาติของผลงานที่เราสร้างออกมากลัวหรือเปล่าตราบใดที่เราไม่ได้ไปซื้อไลค์หรือว่ามาทำให้มันเป็นของ fake อย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปกลัวจิ๊บมองว่าคนส่วนใหญ่ถ้ามองแล้วแบบไลค์เกินจริงมันจะมองว่าแบบเหมือนมีเพื่อนไม่กี่คนแต่ยอดไลค์เป็นหลายพันอะไรเงี้ยอันนั้นอะ fake แน่นอนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นออร์แกนิกคือเป็นธรรมชาติเนี่ยปล่อยตามธรรมชาติไปแหละ ผมมองนะฮะว่าสื่อโซเชียลออนไลน์เนี่ยมันเป็นเครื่องมือ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะสร้างแรงดึงดูด มีมนุษยสัมพันธ์หรือสร้างเพื่อนใหม่เป็นสิ่งที่ไม่ผิดอะไรสำหรับใครที่ต้องการจะลงคอร์สแบบนี้ หรือว่าจะพัฒนาในด้านอื่นๆนะครับ ก็สามารถติดต่อทีมโค้ชของผม หรืออยากจะปรึกษาโดยตรงกับผมก็ได้ เพียงติดต่อมาทางไลน์นี้นะครับ แค่อยากจะบอกให้ทุกท่านสบายใจได้ครับ ว่าเรื่องผู้ชายไว้ใจผม เก็ตป่ะ?